เกม Roblox เหมือนเดิม วันนี้ลงทั้งสองคลิปเลยในวันเดียว ว้าว ลงสองคลิป แบบหนึ่ง โอเค วันนี้เรามาเล่น map เอิ่ม เอิ่ม ไม่รู้ <laughs> ชื่อ map จำไม่ได้อีกแล้ว โอ้ช่างเถอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยบอกใต้คลิปอันนี้ก็ได้ว่าชื่อ map ว่าอะไร หรือบอกตรงคำอธิบายนะว่าชื่อ map ว่าอะไร หรือบางทีฉันก็ไม่บอกเลย เออ ฉันไม่บอกแล้วกัน ฉันไม่บอกชื่อ map <laughs> ว้าย เม็ด เม็ดแตก แป๊บหนึ่งนะคะ ปุ๊บ โอเค มา เม็ด ว้าย ลื่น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  ลื่นมาก โอเค เนี่ยฉันใช้ทริคนี้ได้ นี่ เออ จบ พลูเซ แล้วก็พุ่ง ระเบิด กีระเบิดมั่น เดินมั่น เดินมั่น เม็ดมั่นเข้า ใช่ปะ จริงหรือฟา เก ไม่ใช่จริงไม่ฟาเกนะ นี่กับฟาเกฉันตาย แล้ววันนี้คือมี challenge ก็คือ ห้ามตกตายหรือเราห้ามตายนั่นเอง เลือด ห้ามตก ถ้าเกิดตกแล้วฉันต้องจบคลิปเลย กูด เดี๋ยวกลัวตกอีก โอ้ย เกี้ยหรือบูเลยวะ รู้เลยไม่รู้ วิว่าเสียวนะ วิขอเงียบก่อนกัน เฮ้ย เกือบ เสียว โอเค นี่เราเดินตรงมั่น ยึดมั่น แต่ก็อย่ามั่นเยอะมั่นเดี๋ยวตก ฉันลองทดสอบเสียง เสียงใช้ได้ แต่เสียงแอบแตก เสียงแตกมาก เสียงจะแหบทุกครั้ง แต่ความจริงเสียงฉันไม่แหบนะทุกคน เสียงปกติแต่มันต้องเอาปากใกล้ๆเนี่ย ปากใกล้ๆมามาเนี่ย เออ ว้าย กดผิด ไม่เป็นไร กดผิดนิดนึงนิดหน่อย แต่เสียงอาจจะแบบ แตกนะ แตกมาก อุ๊ย เอาทาง easy ดีกว่า นี่ ไม่อยากเข้าทางยากเข้าใจไหม You know you ทางยาก ว้าย เกือบเม็ด อุ้ย เกือบตก เดียวไม่ตก โชคดี ห้ามตกนะมันฉันจะต้องจบคลิปเลย ฮึบ ฮึบ เอ เอส เอ็ม อาร์ มาก ทำไงอ่ะอันนี้อ่ะ ค่อยๆตรงนี้ใจเย็น โคตรจะใจเย็น แป๊บหนึ่ง มดก็กัดไม่หยุดเลยเนี่ยมดกัด โอเคไป ยิ่งหวาดเสียวอยู่ นี่เกมนี้ก็ไม่มีเสียงเพลงอีกแล้วแล้วต้องมาตัดต่ออีกแล้วโอ๊ย เบื่อการตัดต่อวะ จะถึงหรือยังเนี่ยไกลจังโอ้โห อีกกี่ปีวะเนี่ยถึงถึงโอเค ฉันก็ไม่ได้ดูสักหน่อยฉันก็ไม่ได้ดูว่ามันสูงแค่ไหน ฉันก็เข้ามาเลย ฮึบ baby T E E Y สมาดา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  หูเซ่เดินมั่นยืนอยู่นิ่งมั่นแตกได้โอเค อุ้ยยากจังอ่ะค่อยๆแล้วกัน เสียวตกมากเนี่ยเสียว นี่ก็ฉันเผลอตกหรือฉันเผลอตายแล้วฉันก็จบคลิปเลย จบคลิปแค่นี้แหละ ไอ้ฉันจะไม่เคยตกเลยไง ตรงเนี้ยต้อง โดนทีหนึ่งตายแน่อึ๊บ ว้ายอ๋อโดนไม่ตาย <laughs> ไม่ต้องหวาดเสียว นี่เดินข้างๆนี้ก็ความอยู่รอด เพื่อความอยู่รอดเพื่อความอยู่รอดอยู่รอดแต่เนี่ยลิ้นพันอีกแล้ววันนี้ลิ้นพันบ่อย ลิ้นท่านเป็นอะไรไม่รู้ลิ้นพันไม่หยุดพันไปพันมาโอเค โอเค นี่แล้วก็อย่างนี้ล่ะมัน มัน มัน ปล่อยให้ฉันจะ baby T E E โอเคเมื่อกี้ไม่นับนะว่าฉันตกไม่ใช่นะต้องตกแบบสูงๆอ่ะถึงจะเรียกว่าตก ว้าย มันมันยังไม่ถึงตกชั้นล่างเออ ทุกคนอย่าเพิ่งตัดสินนะสิ มันจะไม่ตกถึงแบบไกลมาก ตกใกล้ๆเองตกใกล้มาก เนี่ยตกใกล้ ยังตีว่าฉันยังไม่ตายนะทุกคน ยังไม่ตายปกติเขาต้องตกไกลอันนี้ตกนิดเดียว ฉันตั้งใจเงียบ ของเงียบเป็นเวลาหนึ่ง โอ้ยมันก็กัดไม่หยุดเลยเนี่ยโอ้ย ฝ่าเก้โอ้ยเซล โอ้ยแล้วภูเซ่นี่มันมากัดแขนมันเนี่ยโอเค ค่อยๆนะคะ ค่อยๆใจเย็นๆ นี่ ไปติ้ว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  อำไปไป ไปติ้วไปติ้ว อย่านะอย่านะ มาไกลด้วยอย่าตก มันยังไม่ไม่กลัวเลือดหมดนะแต่กลัวตกนี่แหละ ว้ายเกือบตกอุ๊ยตรงนี้หมุนซะทำไมถึงต้องหมุนน่ะ ฮะงงเขาถึงหมุน มันเป็นแมวอูอีอาไหม อูอีอา อูอีอา อูอี อูอีอา อูอา ไอ อา อูอูอา เฮ้ยเกือบตก ว้ายตก จบคลิปแค่นี้แหละบายนะคะ โอ้ยยังถึงตกตอนนี้เนี่ย บ๊ายบาย